น้องที่จะสอบตำรวจหยุดดูข้อนี้ดีๆครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งข้อที่สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องแปลครับน้อง ดังนั้นใครอยากเก็บแต้มง่ายๆ โดยไม่ต้องแปล เดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้ใน สามสิบวิครับ โจทย์ข้อนี้โอ้โหบอกเลยนะ สาม ข้อนี้เป็นสาม pattern คล้ายๆกัน แต่เวลาเราเจอเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนโดนหลอกลักษณะเหมือนกันเลยครับน้อง เรื่องนี้เราเรียกว่า question tag ครับน้อง concept question tag คืออย่างนี้ คือปกติแล้วเนี่ยมันจะมีก้อนหน้าเออกับก้อนหลัง ไอ้ก้อนหลังเนี่ยคือมันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนลูกน้ำเนอะแล้วก็จะห้อยหลังแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเจอสมมุติว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นลักษณะบวก ด้านหลังเนี่ยหลังคอมมาเนี่ยเราก็จะตอบเป็นเชิงลบ เออโอเคไหมหรือว่าพูดง่ายเป็นปฏิเสธ หากด้านหน้าเป็นลบ ด้านหลังเนี่ยก็จะต้องเป็นบวกถูกต้องไหมนี่คือหลักการพื้นฐานเลย แต่ข้อนี้ความน่าสนใจคือน้องหลายคนโดนหลอก เพราะน้องบอกว่าพี่บัสเนี่ยไอ้สามข้อเนี่ยที่ผมมองแบบไวๆเนี่ยเออผมมองเนี่ยเนี้ยไวๆเนี่ยมันน่าจะเป็นบวกหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นปฏิเสธ มันจะต้องมีคำว่า not ถูกต้องไหมครับ แต่ข้อนี้ไม่ใช่ ข้อนี้เขาใช้หลักการคำหนึ่งเขาเลี่ยงบาลีครับ เวลาที่เราไปเจอพวกนี้ครับน้องคือคำว่า hardly rarely seldom และพี่บัสแถมให้อีกคำหนึ่งครับ คือคำว่า never นี่คือคำว่า never เวลาเราเจอลักษณะประมาณนี้ เราจะถือว่าเป็นเชิงลบ หรือว่าเป็นปฏิเสธทันที แม้ไม่มีคำว่า not ครับ อย่าง hardly เนี่ยมันแปลว่าแทบจะไม่ โอเคป่ะ มันก็เลยมองว่า เฮ้ย ถือว่าเป็นปฏิเสธละกัน ดังนั้นเมื่อเราเจอก้อนนี้ด้านหน้าเป็นเชิงลบนี่ด้านหน้าเป็นลบ แสดงว่าไอตัวทิ้งตูดแบบนี้มันต้องเป็นอะไร มันต้องเป็นบวก แล้วเมื่อมันเป็นบวกเนี่ย ข้อนี้แหละ A ตัดทิ้งก่อนเลย เออ D dog ตัดทิ้งก่อนเลย ก็จะเหลือแค่อะไร เออ เหลือ B กับเหลือ C โอเคไหมครับ คราวนี้น้องบอกพี่บัสทำยังไง กติกาง่ายๆ ด้านหน้าเนี่ยยังเป็น verb ช่องหนึ่งอยู่เลย ดังนั้นเราจะไม่ใช้ did โอเคป่ะ did มันไว้คู่กับ verb ช่องสอง ดังนั้นข้อนี้ได้ตอบเบอร์ เบอร์ เบอร์สามหรือตอบ C นั่นเอง อ่ะ ไปต่อครับ ก้อนนี้ฟึบนี่ ก้อนนี้เมื่อเราเจอแบบนี้เป็นไงน้อง ยังไงด้านหน้าเป็นลบ ด้านหลังเราต้องตอบแล้วที่มันเป็นบวก โอเคไหมครับ ดังนั้น D dog ตัดทิ้งก่อน เออ คราวนี้เมื่อเราเจอลักษณะแบบนี้ เจอคำว่า stay ครับ นี่ และประธานไปแล้ว ประธานเป็น he อ่า แสดงว่าเป็นไงครับน้อง มันต้องคู่กับอะไร เออ did เนี่ย verb ช่องสองตัดออกก่อนเลยนะครับ เหลือแค่คำว่า does กับคำว่า if หลักการทำทำอย่างนี้ครับ เราจะใช้ if เนี่ย ก็ต่อเมื่อด้านหน้ามี if ครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ตัดทิ้ง เราก็จะกลายเป็น เป็น เป็น does he ครับ ข้อนี้เลยตอบ ตอบ ตอบ A แค่นี้เองหรือตอบข้อหนึ่งโอเคไหมครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งครับน้อง rarely ครับ เป็นไงน้อง เป็นลบ เออ แสดงว่าคำตอบต้องเป็น เป็นบวก อ่ะ แสดงว่า B boy ตัดทิ้ง เออ คราวนี้เป็นไงครับน้อง ดูด้านหน้าครับ เฉลือมไปปุ๊บ เจอคำว่า no คือ verb verb ช่องหนึ่งครับ เมื่อ verb ช่องหนึ่งตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะใช้ if ก็ต่อเมื่ออะไรครับน้อง if เนี่ยเป็น verb ช่วยนะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อด้านหน้าต้องมี if หรือเราจะใช้ has หรือ have ก็ต่อเมื่อด้านหน้าอะไรครับน้อง เออ ด้านหน้ามี if หรือมี have ดังนั้นข้อนี้คอนเซปต์ง่ายๆ ตรงไปตรงมา เลยตอบเป็น